สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถกระบะยอดนิยมของเมืองไทยนะครับ คันนี้นะสวยสุดๆ มานำเสนอนะครับ ใครที่เป็นสาวก D-Max นะครับ ห้ามพลาดคันนี้โดยเด็ดขาดเลย มือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับสีเดิมบางทั้งคันนะครับ ยอดนิยมสุดประหยัดเลยนะครับ คันที่เราจะมานำเสนอกันก็คือ Isuzu D-Max All New นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ ปี สองพันสิบห้า นะครับ เกียร์ธรรมดาสวยสุดๆ คันนี้น็อตไม่ขยับเดิมๆเลยนะครับ ราคาเงินสดเราขายอยู่ที่ฟังดีๆ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวพาชมเลยนะ อ่านะครับสำหรับ Isuzu D-Max All New คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ คันนี้สีเดิมบางเลยนะครับ เดิมๆเลยนะ อ่า น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ นี่ อ่า สีสันสวยงามนะครับ บางๆจริงๆ อ่า เดิมๆเลยนะ อ่า สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้แคปเปิดได้นะ หน้าหลังเดิมๆนะครับ อ่า โอ้ยเดี๋ยว แน่นๆนิดนึง เอาแคปเราแน่น เอาไม่เป็นไร เดี๋ยว อ่า ซูมด้านในก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่า แอร์แบ็กคู่นะครับ คันนี้นะ อ่า สวยมากเลยนะ คันนี้นะครับ ภายในสะอาดสวยงามนะครับ แคปเปิดได้นะ อ่า นะครับ หน้าหลังเดิมๆ ช่วงล่างดี คัสซีสวยเลยนะครับ สีเดิมบางจริงๆ หน้าหลังเดิมๆนะครับ อ่า มาดูท้ายเลยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ คันนี้นะครับ อ่า ปี สองพันสิบห้า นะ ขอย้ำนะครับ อ้าว มาดูท้ายนะครับ อ้าว นี่สภาพท้ายนะ อ่า นะครับ นี่เม็ดอาร์คหมุดดุมน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะครับ อ้าว ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน รับประกันเลยนะครับ นี่นะ สภาพแบบนี้หายห่วงนะครับ อ่า ดูพื้นกระบะให้ด้วยนะ อ้าว นี่นะครับ เนี่ยพื้นกระบะสภาพเดิมๆจริงๆ อ่า อ่า มานะครับ ใครที่กำลังมองหา D-Max อยู่นะ คันนี้นะครับ สวยสุด สีเดิมบางน็อตไม่ขยับจริงๆนี่นะครับ เดิมๆ หาสภาพนี้ยากมากนะ อ่า ประหยัดน้ำมันยอดนิยมของเมืองไทยเลยนะครับ อ่า นี่สภาพภายในนะครับ สภาพภายในสะอาดสวยงามนะครับ นี่ แอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นหนาวเฉียบเลยนะ เพลงเพราะมากๆเลย อ่า นะครับ เครื่องดีสุดๆเลยนะครับ เนี่ย ช่วงล่างดีคัสซีสวย อ่า ซูมเลขไมล์ให้หน่อยนะครับ อ่า นี่เลขไมล์แท้ๆนะ อ่า เห็นไหมครับ เห็นเลขไมล์เนาะ เห็นไหม เห็นเลขไมล์ไหม เอาด้านนี้ อ่า อ่า นี่นะครับ เลขไมล์ อ่า นะครับ เลขไมล์แท้ๆนะครับ อ้าว สองแสนนะ อ่า นะครับ มา ตำแหน่งต่อไปที่เราต้องดูกันนะครับ เม็ดอาร์คขอบประตูนะ ใครที่กำลังดูรถมือสองอยู่นะครับ อ้าว นี่ ดูตำแหน่งนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คต้องอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับ นี่ เดิมโรงงานนะครับ นี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยจริงๆ นะ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่เคยชน ไม่เคยทำสีนะครับ ต้องอยู่สภาพอย่างนี้นะครับ อ่า เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาดูห้องเครื่องด้วยนะครับ อ่า เครื่องดีมากๆเลย เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคันนี้นะครับ อ่า มา นี่นะ ติดเครื่องแล้วนะครับ มาเลย มานะครับ Isuzu D-Max All New นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบห้า นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ อ่า นี่ติดเครื่องแล้วนะครับ เสียงเครื่องเงียบมากๆเลยนะ อ่า มานะครับ ตำแหน่งต่อไปที่ต้องดูนะครับ นี่นะ น็อตฝากระโปรงนะครับ นี่ไม่เคยขยับ ไม่เคยถอด ไม่เคยแกะเลยจริงๆนะครับ อ่า นี่นะครับ ซูมกันเห็นกันสดๆอย่างนี้เลยนะ นี่ซุ้มซอกเสาเดิมนะครับ อ่า คานหน้าเดิมนะ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยจริงๆน็อตไม่เคยขยับหมุดดุมนี่เดิมๆเลยนะครับ อ่า นี่นะ สังเกตง่ายๆนะครับ นี่ สภาพแบบนี้หายห่วงนี่ แผ่นเพจเดิมๆนะครับ นี่แผ่นพลาสติกยังอยู่อยู่เลยนะ อ่า เพจอีซูซุต้องมีหัว อ่า หัวหมุดสีชมพูแบบนี้นะ แต้มสีชมพูแบบนี้นะครับ รูปดูนี่จะเรียบเนียนมือเลยนะครับ อ่า ซูม ซุ้มซอกเสาเดิมเลยนะครับ อ่า ซูมนี่นะ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะจริงนี่แผ่นกันความร้อนอยู่ครบสติกเกอร์เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับ อ่ามา ดูแส้กันเลยนะครับ นี่สีแต้มต่างๆนะครับ อยู่ครบต้องอยู่แบบนี้นะ สีแต้มโรงงานนะครับอ้าวสังเกตเลยนะ สีชมพูอย่างนี้นะครับ ของอีซูซุนะอ่าดูแส้กันเลยนี่ ควันอายไม่มีเลยนะครับอ่าเสียงเครื่องเงียบมากๆ ช่วงล่างดีสุดๆ เครื่อง ปกติทุกอย่างรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ อ่ะอ่ะเช่นเคยนะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ ขับวนให้ดูกันเลยนะเอาผู้ช่วยเรามาด้านนี้นะครับ อ่ามานะครับ นี่เดี๋ยวจะขับวนให้ดูกันสดๆเลยนะคันนี้นะครับอ้าว สำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า อ้าวราคาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไปเลยนะอ้าวทดลองขับกันให้ดูเลย นี่นะครับ นี่ช่วงล่างดีมากเลยนะ เครื่องดีสุดๆเลย ประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับจริงๆ คันนี้สีเดิมๆทั้งคันเลยนะ ไม่เคยเคลียร์เลย แคปเปิดได้ด้วยนะครับคันนี้ ซื้อไปพร้อมใช้งานมากคันนี้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมละ นี่ได้แอร์แบ็คคู่เลยนะครับเนี่ยคันนี้แอร์เย็นหนาวเฉียบเลยนะ เพลงเพราะด้วย อ่านี่นะครับ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ All New นะเครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคาเงินสด สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจนะรีบๆด่วนๆเลยนะครับ อ่านี่นะ ขับวนกันให้เห็นแบบนี้เลยสดๆกันตรงนี้เลยนะครับ อ้าวมาแล้ว นะครับ นี่นะครับมา อ้าว นะครับ มาแล้วนะนะครับขับบนกันให้ดูทดสอบกันเห็นเห็นสดสดกันตรงนี้เลยนะครับสำหรับสมาชิกนะฮะท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหา D-Max ใช้งานอยู่นะครับห้ามพลาดเลยคันนี้ Isuzu D-Max All New เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดานะครับปี สองพันสิบห้า นะครับเงินสดเราขายที่ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านใดที่ดูแล้วชอบนะครับรีบเลยนะโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับหรือท่านใดนะครับนั่งรถประจำทางมาเรามีรถไปรับที่บขสนะครับลูกค้าท่านใดนั่งเครื่องบินมาเราไปรับที่สนามบินขับรถมาเองร้านเราติดถนนใหญ่สังเกตง่ายนะครับจ่าอ๊อฟศิลานำรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยขอบคุณมากครับ